โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่part 2หรือ EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ก็คือผมเล่าไปถึงฐานกู้ระเบิดนะครับ ต่อไปเราก็ต้องมาเล่าฐานต่อไปนั่นแหละก็คือฐานขนถ่ายวัตถุระเบิดกันนั่นเองนะครับ ก็ ฐานนี้เป็นเกี่ยวกับยังไงอะฐานแบบให้ขนระเบิดนั่นแหละ แต่มันระเบิดคือไข่เว้ย คือไข่ครูจะให้อ่ะ แผ่นกระดาษ A4 เนี่ยแต่ที่ได้มาตอนนั้นคือเป็นกระดาษ A4 แผ่นสีเขียวเหมือนกระดาษปกนั่นแหละ มาก็ต้องต่อหาให้เหมือนเป็นท่อลำเลียงอ่ะ แล้วครูจะให้ไข่มาหนึ่งลูก ในกติกาของเนี้ยคือมีไข่หนึ่งลูกให้ลำเลียงไปถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับมาที่เดิม คือกลับมาปุ๊บก็ต้องแบบห้ามทำตกห้ามทำแตกด้วยทำแตกก็โดนลงโทษ แต่ซึ่งไอตอนที่ผมไปแข่งเนี่ย ไม่มีใครทำแตกนะครับ แต่คือกลุ่มผมอะเกือบทำแตกแล้วเว้ยคือตอนนั้นมันลงแต่มีเพื่อนแบบ หุบแขนพอดีเว้ยแล้วแม่งไม่แตกตอนนั้นก็แบบชิวๆแบบดีใจ ก็ ลำเลียงก็ได้ที่หนึ่งไป ก็ลำเลียงไปกลับเสร็จปุ๊บก็ชิวๆเลย ก็รอครู แบบรอกลุ่มอื่นมาเสร็จปุ๊บก็นั่งรอต่างๆ เสร็จปุ๊บก็มาฟังผลประกาศอะไรต่างๆ ใครทำ อะไรต่างๆปุ๊บก็ครูก็เตรียมบทลงโทษครับ มีไข่3ลูก ก็เดี๋ยว มันมีคลิปอะเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้แล้วกัน
เออ
ไปไหน อย่างนี้ดีกว่า ส่งตัวแทนมาสองคน
ใครตกเนาะ
ตัวแทนนะครับหนึ่งคน
ใครถึงอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว คนโดนคือใครคนโดนคือใคร
ใครจะหัวเขา
อันนี้โดนเหรอ
ใครจะหัวเขา
ด้านนี้ คนปลาคือคนนี้ เดี๋ยวนะ
ใครจะ
ด้วย
เบิร์ด
เดี๋ยวก่อนคนที่เลือกใครคือพวกคุณไม่ใช่กู
อ้าว
1 2 3ลูกไหน
สอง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  สอง
เอาหมูนี้
สอง
ไหน
สอง สอง
เนี่ยกับพวกผมเนี่ย
สองสองสอง
กูต้องสิ่งอย่างอื่นหรือเปล่า
ไข่ต้มว่ะ
หรือตรงนี้
ครับเรียบร้อยฮะไข่ต้มไข่ต้มเรียบร้อยโดนไข่ดิบไปครับหลังจากนั้นก็เสร็จก็คือคนที่โดนก็ไปล้างหัวอะไรต่างๆก็ยังมีคราบไข่ติดอะไรต่างๆก็มาเข้าแถวอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บก็ทำความเคารพอะไรอะครูสอน เสร็จแล้วก็เดินเข้าไปในใต้ตึก5ตึก5ที่ผมเคยวาดไอตอน EP 1ไปอะที่แบบมีด่านฟ้านั่นแหละเข้าไปก็ เป็นเกี่ยวกับอะไรอะ ฐานอะไรฐานคลำคือแบบให้แบบต้องเดินแบบใช้ผ้ากันผ้าพันคอลูกเสือปิดตาเว้ยเสร็จปุ๊บก็แบบเดินไปชิวๆอะไรเงี้ยเดินไปแล้วก็จะมีกล่องให้หยิบตัวอักษร มาให้ครบเว้ยคือมันต้องหยิบเว้ยหยิบที่แบบหยิบทีละอันคือต้องไปหลายๆคนเลยไงจะมีคนพูดหนึ่งคนพูดว่ามึงต้องตรงไปนะมึงอย่าเลี้ยวนะ ว่าไปทางไหนตรงไหนเสร็จปุ๊บก็แบบ ก็ผัดกันก็จะมีคนพูดนั่นแหละที่พูดไปก็ รู้สึกว่าตอนที่ผมไปเล่นคือฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนี่ให้นะครับคือภาพอินเสิร์ตตอนที่เพื่อนผมไปคนแรกนะครับ ก็นี่แหละครับฐานที่ฐานคลำที่ใช้เสียงหนักมากที่สุดก็จนไอ้วันนั้นคือผมไม่อยากมา stream เลยนะ ก็ชิวๆนะ ก็แบบนี่แหละ เสร็จปุ๊บก็หลังจากที่เสร็จไอ้พวกนี้เสร็จก็คือทำความเคารพแล้วก็รับบทลงโทษครับซึ่งกลุ่มผมก็เก็บไม่ครบครับขาด ไปแค่อักษรเดียวมั้ง ก็ทำโทษครูจะให้หยิบว่าคนที่กลุ่มชนะคือสุริโยไทยหมู่นะก็คือให้เรียกว่ามึงจะเอาถังไหน ถังนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้ทำโทษให้จับลูกหมู่ก็ต้องโดนด้วยหัวหน้าหมู่ก็ต้องโดนด้วยแล้วแต่คือผมไอตอนที่ผมคือผมได้ฐานเว้ยผมเลยรับอาสารับจ็อบจบเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับขึ้นรูปให้แค่ 0.1 วินะครับให้หยุดสต็อปให้ฐานเองแล้วกันนะ ก็หลังจากเสร็จก็ไปฐานต่อไปที่ผมไปคือฐานชิมครับก็ฐานชิมผมก็ไม่ได้มีคนออกไปชิมคือเพื่อนอีก2คนได้ไปชิมครับก็แบบ ผมก็มีคนไปเอาพักเบรกพักเบรกตอนนั้นพักเบรกแบบกินอะไรอะซาลาเปาแล้วก็นม นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวกล่องนะ ก็ชิวๆก็ อะไรต่างๆก็ได้มาก็ ให้เพื่อนไปชิมเสร็จก็ต้องมาบอกว่าให้เขียนอะไรว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรประมาณนั้นโอ้มันมีตอนที่ผมให้เพื่อนไปชิมด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ
เอ้ยมองไม่เห็นเลยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นว่ะไอ้สัตว์จริงกูมองไม่เห็น เขียนชื่อไหมมี่
เขียนชื่อเลยก็ได้ ดูนะครับจานนี้ชิมนะครับ จะชิมอะไรวะน่ะ มันชิมอะไรวะน่ะ Thank you motherfucker ขอบคุณครับ ประมาณนั้นแหละครับการชิมก็จะมีประมาณนี้นะก็คือครูจะให้ตักอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะมีตอนเขียนเสียงตอนเขียนให้ดูนะครับเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ
อ่ะแรกคืออะไรแรกคืออะไร ลำดับหนึ่งคืออะไรลำดับหนึ่งคืออะไร
อันแรกคือเยลลี่ปั่นอันที่สองก็เยลลี่ปั่น
เยลลี่
ไอ้กล้วย
อันนี้ก็เยลลี่ปั่นใช่ไหม
อะไรวะที่มันเหลืองๆใส่ในน้ำแข็งใสอ่ะเผือกปะเผือกปะ
เชื่อ
เชื่อมเหรอเผือกเชื่อม มันเชื่อม แล้วก็อันที่สี่เป็นไอ้อะไรนะลูกชีส อันที่ห้าเป็นหมูหยอง หมูหยองแล้วก็เป็นโต
นี่ของเก่งไงวะ
เขียนก่อนเลย
หยองแล้วก็หมูนะ
แล้วก็เบนโตะ
เบน
แล้วหมูทุบหมูทุบ
เห็นนะ
แล้วก็อันสุดท้ายเป็นลูกเกดไอ้อะ
แค่นั้นเนาะ
มันเป็นเส้นๆนะลูกแบบนั้น
นี่ชิว
เนี่ยลูกเกดหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เส้นๆอะจำไม่ได้
ๆไม่ใช่ลูกเกดเหรอเส้นเกาหลีเหรอไม่น่าใช่
แต่ก็ได้นะเว้ยเราก็ได้ กินเลยก็แบบมาเลย
กินเลยใช่ไหมได้
เลยเอาน้ำปังอ่ะพ่อบ้านเลือกก่อน
กูขอสีเขียวกูขอน้ำสีเขียว
แบ่งหัวเรือหน่อยเฮ้ยหลักมีอาครับหลักมีอาครับ
โอเคครับงั้นเราตัดไปช่วงที่เขาเฉลยกันเลยดีกว่าครับไปกัน
แยมสตรอเบอรี่ นี่
แยมสับปะรด
เอ้า
กูต้อง เพื่อนบอกว่าเก่ง
มันเชื่อม
มันเชื่อม ครับ
นี่
หมูหยอง หยอง เบนโต เบนโต
นี่
ฮะ ไม่เคยกิน ฮะ เอ้า
กระจก
ไอ้หมอ หนูต้อง
เอ้ที่ลูกเกดอ่ะ ลูกเกดอ่ะ ลูกพุนใช่ไหม
อ้าวแล้วทำไม
ผิดสามผิดสามอ่ะ
กูผิดสามอันน่ะ เออเอาปากกามา
จะไม่ผิดถ้ากูตอบเรียน
มึงอะไอสัตว์สับปะรดสับปะรด
ก็เหมือนกันไหนอ่ะหมู
หมูรูปไป หมูกระจกอ่ะ
มึงกระจกไหมล่ะ
กระเทียมเจียว
เดินไปดูไหมล่ะ
โอเคครับก็หลังจากที่เสร็จการเฉลยของฐานชิมมาก็จะไปเป็นฐานฟังเสียงนะก็เดินไปครับเดินไปหน้ามัน คือผมเดินอ่ะมันก็เดินไกลอยู่แหละเดินไปเสร็จก็ตั้งแถวอะไรชึบชับชึบชับเสร็จปุ๊บครูก็จะให้ฟังเสียงเว้ยให้ฟังเสียงจากมือถือจะเลือกเสียงมาแล้วให้ตอบถูก ตอบผิดก็เหมือนจะ เต้นท่าอะไรสักอย่างเต้นอะไรไม่รู้เต้นสายย่อมั้งเห็นครูพูดนะก็ประมาณนั้นก็แบบไม่มีอะไรมากนะก็แค่เข้าไปฟังเสียงเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ดูแล้วกันตอนฟังนะ
เสียงคนตกใส่ถาด
น้ำปะวะ
เสียงอะไรนะ ถูกต้อง
บีบขวดน้ำ
น้ำ
ขยำขวดพลาสติก
อ๋อ ของจากคนนี้
สองแล้ว ต่อไป
เสียงแมว
ส
โอ้
กูฟังเด็กร้องไห้นะเมื่อกี้
นกปะ
เสียงอีชิงช้าเหรอ
วอก หรือว่าชะนี
นก
สี่
เสียงอะไรนะ
ไอเชี่ยกู
เสียงอะไรนะ
ไม่รู้
ชะนีมั้ง
ชะนี
เสียงร้องไห้
เดี๋ยวแพ้อีก
เด็กร้องไห้
เด็กร้องไห้ ให้ลูกหมูทำไปกูน้ำหมูที่ไร้ประโยชน์
เสือ
เสือเอ้ย
โคปิ๊บเบี้ย
กูได้ยินเสียงเป็นซาตานรถไอ้เหี้ย เสียงตอกตะปูเหรอ
ตอกตอก
เสียง
โคกโคกโคกเออโคก
สามโอเคผ่านค่ะ
เย้
หมู่ต่อไปมาเลยเด้อ
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็ผมก็ลืมอัดเสียงนะครับก็คือก็ขึ้นไปก็ให้อีก3หมู่ไปฟังเสียงเสร็จปุ๊บก็ตั้งแถวครับตั้งแถวอะไรต่างๆนะก็จะไปฐานต่อไปคือฐานสเก็ตภาพนั่นเองนะครับก็แบบ ก็เดินไปอะไรอย่างนี้แต่ ผมขอหยุดพักเพียงไว้เท่านี้ดีกว่าเราตัดไป EP 3ดีกว่าฐานสเก็ตภาพ นะ โอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งของแก้วเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย